ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้วันที่ 11 มกราคม 68 ซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ วันนี้ก็จะนำบรรยากาศใน กิจกรรมวันเด็กเนี่ยเอามาฝากท่านนะครับ ซึ่งปีนี้จังหวัดยโสธร โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดยโสธร ท่านชาญชัยสอนศรีวิชัย ท่านให้เกียรติเป็นประธานในงานวันเด็กนะครับ ก็จะทำพิธีอยู่ที่นี่แหละ ที่โรงเรียน สุขวิทยากร ตั้งตรงจิต หรือเรียกกันว่าโรงเรียนเทศบาล1นะครับนี่เป็นจุดทำกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็เลยจะนำบรรยากาศเอามาฝากท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศดูว่าทางจังหวัด กิจกรรมอะไรบ้าง เด็กๆจะได้รับความรู้ความคิดอะไรบ้างจากงานนี้นะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรที่เคารพอย่างสูงค่ะ
โดยเริ่มที่ท่าน
ดิฉันนางสาวพัชรีชาวพลกลัง
ศึกษาธิการจังหวัด นะครับ ให้เกียรติ
ศึกษาธิการจังหวัดยโสธร
กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีนะ
ในนามคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติจังหวัดยโสธร
หลังจากนั้นก็จะมีผู้ทรงเกียรติหลายท่าน
ประจำปี 2568 ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
มาอ่านสารต่างๆ ตั้งแต่ สารของท่าน พระท่านนายกรัฐมนตรี
เปิดงานวันเด็กแห่งชาติจังหวัดยโสธรประจำปี
สารท่านรัฐมนตรีอะไรพวกนี้นะครับ นะจากนั้นก็ เป็นการกล่าวคำขวัญ
2568 ในครั้งนี้ค่ะ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธรร่วมกับ
อ่านคำขวัญวันเด็ก
ภาคีเครือข่ายหน่วยงานทางการศึกษา
ของท่านนายกรัฐมนตรี
ทั้งภาครัฐ
โดยนักเรียนที่รับรางวัลพระราชทาน
ภาคเอกชนภาคประชาชน ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมกันจัดงาน
จากอนุบาลยโสธรเป็นผู้อ่านคำขวัญวันเด็ก นะครับ
ฉลองวันเด็กแห่งชาติจังหวัดยโสธรประจำปีพุทธศักราช
แล้วท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านชาญชัยสอนศรีวิชัยก็จะกล่าวเปิดงาน
2568 ขึ้นในวันที่ 11 มกราคม 2568 ณ
นี่ก็เป็นช่วงการเปิดเอามาให้ท่านได้รับชมบรรยากาศ
โรงเรียนเทศบาล 1สุขวิทยากรตั้งตรงจิต
หลังจากนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัด ก็จะ เดินชม
แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี
เกี่ยวกับซุ้มต่างๆ
เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช
ซึ่งเป็นนิทรรศการ ของส่วนราชการและก็ส่วนเอกชนต่างๆมาร่วมงาน
2568 วันเสาร์ที่ 11 มกราคม
ครับข้างทีเดียว
2568 เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของประเทศ
ไปชมบรรยากาศครับท่านที่เคารพครับ
เป็นพลังในการสร้างสรรค์และกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในอนาคต ให้เกิดความก้าวหน้าอย่างมั่นคง การสนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนทุกคนได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ และมีสุขภาวะที่ดีทางร่างกาย ทางจิตใจ และทางสติปัญญา รวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับการศึกษา เพิ่มพูนทักษะการดำเนินชีวิตในโลกยุคใหม่ จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพื่อให้มั่นใจว่าเด็กและเยาวชนทุกคนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ มีเป็นคนดี มีวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม และมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
เพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 วันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความรักความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนทุกคน เด็กและเยาวชนทุกคนคืออนาคตของชาติ ผมขอฝากแนวปฏิบัติตนแก่เด็กและเยาวชนทุกคนขอให้ประพฤติปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดี ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และหมั่นแสวงหาความรู้ให้รอบด้าน ตามแนวทางการศึกษาเรียนดีมีความเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่าและนำพาประเทศสู่อนาคตที่สดใส ในวาระนี้ผมขออัญเชิญพระ
ครับในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนายชาญชัยสอนศรีวิชัยนะครับ ได้กล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ
ท่านนายกเทศมนตรี เมืองยโสธรนะครับ ท่านปลัดจังหวัดยโสธรท่านหัวหน้าส่วนงานจังหวัดยโสธรคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง จึงขอฝากให้เด็กและเยาวชนลูกหลานชาวยโสธร ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี คิดดีพูดดีและทำดี มีความหมั่นเพียรและไม่ย่อท้อในการเรียน อาจจะเป็นการเพิ่มพูนความรู้สติปัญญาของตนอย่างรอบด้าน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี ทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ครอบครัวและชุมชนและประเทศชาติ เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของบ้านเมืองต่อไป ขอขอบคุณทุกเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ค่ะ ก็เป็นการเปิดนะคะ งานฉลองวันเด็กแห่งชาติจังหวัดยโสธรประจำปี 2568 อย่างเป็นทางการค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองค่ะ
้ สุดยอดนะครับ
นะคะมีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะมีเซอร์ไพรส์สำคัญด้วยน่ารักมากลูก
เด็กหญิงชยานิสิรินทาค่ะ
อ๋อ
โรงเรียนอนุบาลยโสธรค่ะ
นะคะสุดยอดเลยน่ารักมากลูก
น่ารักมากเลยนะครับ
นะคะตอน
เป็นผู้มอบรางวัลให้กับนักแสดงชุดนี้ครับเรียนเชิญครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าให้นม
น่ารักมากเลยค่ะท่านผู้ว่าคะนะคะ
โอ้โห
โอ้น่ารักจังเลยลูก โอเคค่ะไหนใครเป็นตัวแทนคะลูกถ้าใครเป็นตัวแทนก้าวขึ้นมาข้างหน้า1ก้าวนะคะ รับรางวัลจาก
คุณโบครับเลือกตัวแทนมารับรางวัล
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรของเรานะคะลูกท่านผู้ว่าคะด้านล่างเลยค่ะ อ๋อตัวแทน6ถุงนะคะ6คนอ่ะเด็กๆยืนอ่ะใครจะเป็นตัวแทนมอบลูกเดี๋ยวยืนเลยก็ได้ค่ะลูกยืนเลยก็ได้ค่ะยืนเลยก็ได้ค่ะลูก โอเคค่ะยืนเลยข้างแถวหน้ายืน3 4ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเก่งมากลูกนะคะเก่งมากไหนใครเป็นตัวแทนคะลูก ตัวเล็ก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 ยืนเลยลูก ยืนเลยค่ะโอเคคนสวยมอบโอเครับรางวัลจากท่านผู้ว่านะคะ
น่ารักมาก ไหว้สวยมากๆเลยตัวเล็ก
ยิ้ม เก่งมากเลยนะคะด้านบนเวทีก็ยิ้ม ขอเสียงปรบมือดังๆ พวกเราจะไปคว้าแชมป์ในระดับโลกเป็นลำดับถัดไปนะคะ
ใครอยากได้ขนมต้องมาเล่นเกมตอบคำถามค่ะเป็นภาษาอังกฤษกับพวกเรานะมา ทอยลูกเต๋าก่อนทอยลูกเต๋าก่อน ค่ะทอยเลยหนึ่งครั้ง
เด็กเป็นคนทำนะคะทำกิจกรรมต่างๆ
เก้าเอามาดูซิ
ไปรับรางวัลคว้า
เก้าได้คือ
โอเคนะคะสุดยอดเลย เรายังเหลือการแสดง
เบอร์หนึ่งโอ้โห เบอร์หนึ่งออกกระหน่ำเลยนะช่วงนี้
นะคะพวกเราจะไปที่ได้รู้กันด้วยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นได้มีของรางวัลนะคะขนมนะคะตุ๊กตา
โอ้ยเหี้ย ไปของการแสดงชุดแรกได้เลย
เด็กเยาวชนชุดวงสวรรค์
ดิฉันขอ น่ารักมากนะครับตอนแรกผมตกใจว่าเป็นอะไร
ตอนนี้เราดูไม่ออกเลยนะคะว่าใครเป็น
วงที่ไม่เคยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสุดยอดมากๆเลยครับ
ค่ะอำนวยการแสดงโดยนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะท่านสัญญาบุญกานะคะผู้อำนวยการโรงเรียนสุขวิทยากรตั้งตรงจิต 15 นะคะกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการของเราเป็นอย่างสูงค่ะ
และลำดับต่อไป โรงเรียน
จากโรงเรียนอนุบาลทองขาวตอนนี้ผู้ทำการแสดงจะขึ้นเวทีแล้วนะคะ
รางวัลใหญ่เราจะมีอยู่ทั้งหมด 3 รางวัลนะคะ 4 รางวัลนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีใน
ผู้รับชมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
งานหมูวอ คร นี้นะคะ
วันนี้นะคะทีมงานของเราคืออาชีพใน
เจ
ค่ะ
เจเจ
เราจะฝันว่าเราอยากเป็นอะไรนะคะ มีนะคะฝันว่าอยากเป็นหมอลำนะคะ อยากเป็นคนรวย
อยากเป็นคนรวยนะครับ
อยากเป็นแฟนอ้ายนะคะ
อยากเป็นแฟนอาย ไปเจเจเจ
เฮ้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  โชว์และแสดงออกกับบูธนิทรรศการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะบูธของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของเรา มาเลยค่ะ
ฮัลโหล ประชาสัมพันธ์นะคะโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ทำการเรียนการสอนนะคะ ทั้งหมด 6 ชนิดกีฬานะคะมีมวยกรีฑายกน้ำหนักคาราเต้โด มวยไทยมวยสากลสมัครเล่น ฟุตบอลวอลเลย์บอลนะคะ นักเรียนคนไหนสนใจนะคะช่วงนี้กำลัง
เขต2ค่ะ ท่านได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับการแสดงชุดคีตะมวยไทยค่ะ จากโรงเรียน อนุบาลทองขาวค่ะ
ตัวแทนรับมอบนะครับ
ตัวแทนรับมอบเลยลูก
มอบรางวัลเลยครับ
โอเค เด็กๆมองกล้องด้านหน้าเวทีนะคะ ยิ้ม วันนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ ลูกพวกเราเนี่ยได้ทำการแสดงให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีนอกจากในบริเวณงานแล้วนะคะ ยังมีผู้ใหญ่ใจดีจากทางบ้านอีกด้วยนะคะลูก
ขอแสดงความ ยินดีกับน้องๆวันนี้นะครับก็ได้รับของรางวัลนะครับจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็
ค่ะ
ถือว่า
สีชมพูนัวเจ้างามเอ่ย